สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเราจะนับนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราได้มาที่หมู่บ้านเทมีโฮมสเตย์นะคะ วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรมอะไรไปชมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกที่เราเริ่มทำนะคะ ก็คือกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ คือทำเครื่องประดับจากผ้าขาวม้าค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็จะมียางมัดผม เข็มด้ายชอล์กขีดผ้า ผ้าขาวม้ากรรไกรไม้บรรทัด แล้วก็ไม้แบบผ้าค่ะ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำกระดาษนะคะมาวัดกับผ้าขาวม้านะคะ แล้วก็ใช้ชอล์กขีดนะคะ วัดตามไซส์ที่เราต้องการเลยค่ะ จากนั้นเราก็ตัดนะคะ ตัดตามที่เราขีดไว้เลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็นำผ้ามาพับครึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ชอล์กขีดกลางนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ ขีดให้ตรงกลาง จากนั้นนะคะเราก็มาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ โดยที่เราจะนำผ้านะคะ พับแล้วก็เย็บเข้าตรงกลางที่เราขีดไว้นะคะ เราก็เริ่มเย็บกันเลยค่ะ โดยเราจะมีเข็มหมุดนะคะ ติดไว้ ค่ะ ทุกคนก็เริ่มเย็บกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องยุ้ยนะคะ ตั้งใจเย็บมากเลยค่ะ คนนี้ก็จะเป็นพี่อนงนะคะ พี่อนงก็ตั้งใจเย็บมากเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเย็บแล้ว เย็บได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าต่อไปพี่อนงจะเป็นอะไร การเย็บผ้านะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ระวังเข็มที่มือนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ ก็จะเป็นรูปโบน่ารักน่ารักนะคะ เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำมาเย็บติดกับกิ๊บแล้วก็ยางมัดผมนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จค่ะ ก็จะได้ยางมัดผมที่น่ารักน่ารักค่ะ จากผ้าขาวม้า เป็นวัสดุที่เหลือใช้นะคะนำมาแปรรูปให้เป็นมูลค่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมที่ 2 ค่ะ คือทำขนมพื้นบ้านนะคะ ขนมที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ ก็คือผักการันเจ๊ค่ะ ส่วนผสมของขนมนะคะ ก็จะมีเนื้อมะพร้าวเกลือแป้งข้าวเหนียวน้ำอัญชันแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะปอกมะพร้าวค่ะเฉาะเอาน้ำมันออกนะคะ เพื่อที่จะเอาเนื้อไปขูดมาทำเป็นไส้ขนมค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เฉาะโดยน้องแบ๊กนะคะ แล้วเราก็มาขูดมะพร้าวพี่อนงนะคะ ไปรับบทเป็นคนขูดมะพร้าววันนี้ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราได้เนื้อมะพร้าวที่เราขูดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปผัดค่ะ ผัดกับเกลือแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนๆๆกันเลยค่ะ สมาชิกทุกกลุ่มนะคะ ก็จะมาช่วยกันผัดนี่ค่ะ ทุกคนต่างช่วยร่วมมือร่วมใจกันมากเลย จากนั้นนะคะเราก็จะไปเก็บดอกอัญชันค่ะนำมาทำเป็นน้ำอัญชันเพื่อผสมกับแป้งของเราค่ะ นี่นะคะดอกอัญชันเราเก็บสดๆจากต้นรั้วธรรมชาติเลยค่ะ เมื่อเราเก็บดอกอัญชันมาค่ะแล้วก็ดอกอัญชันมาใส่น้ำค่ะแล้วเราก็บีบบีบคั้นคั้นให้น้ำออกเป็นสีฟ้านะคะ บีบให้น้ำออกเป็นสีฟ้ามากที่สุดค่ะ เมื่อได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมากรองค่ะ เพื่อเอาแต่น้ำนะคะนี่เมื่อเราได้น้ำอัญชันที่เราคั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำน้ำอัญชันนะคะ มาผสมกับแป้งข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่เทลงไปแล้วเราก็ใช้มือนะคะ นวดนวดร่อนร่อนแป้งนะคะ นี่ค่ะ แป้งจะมีลักษณะก้อนกลมนะคะ เราจะต้องทำให้แป้งมีขนาดเล็กที่สุดค่ะ นี่ เมื่อเราได้แป้งแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำแป้งค่ะ ไปร่อนใส่กระทะนะคะ นี่เมื่อร่อนเสร็จแล้วนะคะ แป้งสุกเราก็นำไส้ที่เราผัดเสร็จแล้วนะคะนำใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็พับพับเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมผักการันเจกนะคะ ในภาษาเขมรนะคะ แปลว่า ขนมดอกลำเจียกค่ะผักกาแปลว่าดอกไม้ รันเจกแปลว่าดอกลำเจียกค่ะ ขนมดอกลำเจียกเองนะคะ ขนมดอกลำเจียกนะคะ ทำไมถึงตั้งว่าขนมดอกลำเจียกนะคะ เพราะว่าแป้งที่เรานำมาร่อนเนี่ยมีลักษณะคล้ายเกสรเป็นเกสรของดอกลำเจียกค่ะ ก็เลยนำมาตั้งชื่อขนมนี้ว่าเป็นขนมผักการันเจกค่ะ จะเรียกผักกาหรือว่าปากกาก็ได้ค่ะ ทุกคนนะคะได้ลงมือทำขนมกันทุกคนเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบามี่นักศึกษาต่างสาขานะคะ ที่มากับเราในวันนี้ค่ะ การทำขนมวันนี้นะคะ ทุกคนมีความสุขและสนุกมากๆเลยค่ะ ดูจากสองคนด้านหลังนะคะ ให้กำลังใจน้องทำขนมดีมากเลยค่ะ ทุกคน happy มากๆค่ะ กับกิจกรรมในวันนี้นะคะ วันนี้ทุกคนก็เอาเต็มที่กับกิจกรรมมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทั้งภาคเช้าและกิจกรรมภาคบ่ายนะคะ ทุกคนให้ความร่วมมือเต็มที่มากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพกิจกรรมที่เราทำขนมกันนะคะ พวกเรากลุ่มละออตนันนะคะ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ